คุณรุ่งโรจน์เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นไปเนี่ยกว่าจะดำเนินการสอบสวนกันมาใช้เวลากันพอสมควรที่ผ่านมาบ้านเราถือว่ามีกฎหมายที่จะคุ้มครองเรื่องเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ครับ ถ้าพูดถึงกฎหมายอาญาในบ้านเราก็ค่อนข้างมีความก้าวหน้านะครับเพราะว่าครอบคลุมไปถึงในเรื่องของการคุกคามทางเพศแม้จะไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวก็ตามนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะโทษนั้นน้อยไปหรือเปล่าการจำคุกนั้นน้อยไปหรือไม่นะครับถึงเวลาแล้วไหมที่ต้องมีการปฏิรูปกฎหมายที่จะป้องกันการคุกคามทางเพศทุกรูปแบบอย่างเด็ดขาดนะครับและที่สำคัญก็คือกระบวนการยุติธรรมที่จะสอบสวนนั้นจำเป็นที่จะต้องยึดผู้เสียหายนั้นเป็นศูนย์กลางนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับกระแสฉาวที่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลในเวลานี้ที่หลายคนกำลังจับตานะครับไม่ใช่แค่เรื่องของโทษหนักหรือโทษเบาเท่านั้นครับแต่ว่ายังรวมไปถึงกระบวนการสอบสวนที่ดูจะมึนๆงงๆนะครับหลายคนออกมาตั้งคำถามเลยครับว่าหลังเกิดเหตุนั้นทางกรรมการบริหารพรรคออกมา take action นั้นช้าไปหรือไม่หรือแม้กระทั่งกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นกับสสปูอัดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางพรรคก็มีมติคาดโทษเอาไว้แต่ในที่สุดก็กลับลำนะครับมีการนำมาโหวตกันอีกรอบหนึ่งจนนำมาสู่มติที่มีการใช้ยาแรงก็คือการขับออกจากพรรคเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับคุณผู้ชมว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลนั้นทำให้หลายคนนั้นอาจจะต้องย้อนกลับมาถามตัวเองแรงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคนดีนั้นยังมีอยู่ในสังคมหรือไม่นะครับเพราะปัญหาการคุกคามทางเพศนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับพรรคการเมืองนี้เท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงพรรคการเมืองอื่นๆก่อนหน้านี้รวมถึงในวงการที่ไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินต่างๆคนที่มีชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งครูพระสงฆ์เองก็ตามนะครับดังนั้นจำเป็นหรือไม่ที่กระบวนการยุติธรรมนั้นจะต้องทำให้มีความชัดเจนแล้วก็มีบทลงโทษที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับชวนคุณบุตรศิรินแล้วก็คุณผู้ชมนะครับมาดูในเรื่องของกฎหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในบ้านเรานั้นจริงๆแล้วกฎหมายแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการคุกคามทางเพศเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายฉบับเลยทีเดียวนะครับฉบับแรกนะครับก็คือกฎหมายอาญาในมาตราสามเก้าเจ็ดนะครับอันนี้ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมว่าในเรื่องของการกระทำให้บุคคลได้รับความอับอายหรือว่าจะเป็นการเดือดร้อนรำคาญนั้นโทษปรับนั้นมีไม่เกิน
ค่ะ
ห้าพัน บาทนะครับและถ้าเกิดว่าไปทำในพื้นที่สาธารณะหรืออาศัยการมีอำนาจเหนือกว่าอย่างเช่นการเป็นผู้บังคับบัญชาในหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยโทษจะหนักขึ้นนะครับเป็นจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับอันนี้ต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่าโทษปรับแล้วก็โทษจำที่ได้เห็นไปนี้สมน้ำสมเนื้อหรือว่าเพียงพอที่จะป้องกัน ไม่ให้เกิดการคุกคามทางเพศหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ส่วนการคุกคามในที่ทำงานของเอกชนนะครับก็มีในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานตามมาตรา สิบหก นะครับก็มีการบัญญัติเอาไว้ชัดเจนในเรื่องของไม่ให้นายจ้างนะครับเพื่อนร่วมงานหัวหน้านั้นแสดงกริยาก่อกวนรำคาญแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของการคุกคามทางเพศเช่นเดียวกับในประกาศของคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ในข้อที่สิบนะครับที่ก็คุ้มครองไปถึงแรงงานรัฐวิสาหกิจเองนั่นเองนะครับขณะที่ในส่วนของข้าราชการพลเรือนนะครับคุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนซึ่งว่าด้วยการกระทำการอันเป็นการล่วงละเมิดหรือว่าคุกคามทางเพศเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับและท้ายที่สุดก็คือมติครม.ในวันที่
อืม
สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีการปรับปรุงปรับแผนกันอย่างต่อเนื่องนะครับจนล่าสุดออกมาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาการข่มขืนกระทำชำเราและการล่วงละเมิดทางเพศสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลักๆอย่างเช่นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่จะรับหน้าที่ในการเข้าไปดูแลกรณีที่เกิดว่ามีผู้เสียหายจากการถูกคุกคามทางเพศอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็จะไปคุ้มครองเยียวยาฟื้นฟูให้กับผู้ที่ถูกคุกคามทางเพศด้วยแต่ต้องย้ำกับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่ากรณีที่จะเข้าข่ายการที่จะไปแจ้งความได้เนี่ยจะต้องมีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนหรือว่ามีพยานบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีคลิปนะครับเรื่องของภาพถ่ายการมีแชทสนทนานะครับแต่ว่าจะครอบคลุมไปถึงการใช้คำพูดวาจาท่าทางต่างๆซึ่งมีความละเอียดอ่อนหรือว่าเหยื่อนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวจะเตรียมถ่ายหลักฐานเอาไว้นั้นจะรวมถึงเรื่องนี้ด้วยหรือไม่นะครับหรืออย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลนะครับคุณบุษรินทร์กว่าที่ผู้หญิงเนี่ยจะเข้มแข็งนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาทวงคืนความยุติธรรมได้เนี่ยเอ๊ะกฎหมายจะครอบคลุมไปถึงเรื่องนี้ด้วยหรือไม่เพราะว่าไม่รู้ว่าจนถึงตอนนั้นเนี่ยหลักฐานจะยังคงมีอยู่หรือเปล่าสิ่งนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายครอบคลุมแล้วก็เข้าใจในเรื่องของหลักการว่าการละเมิดหรือว่าการคุกคามทางเพศเนี่ยปัจจุบันนั้นพัฒนาไปหลายรูปแบบหรือว่าไกลไปจนถึงโลกไซเบอร์ทำให้ผู้หญิงหลายคนนั้นอึดอัดเลยทีเดียวก็ตามนะครับแน่นอนครับคุณผู้ชมว่าปัญหาการคุกคามทางเพศไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในบ้านเราเท่านั้นนะครับทั่วโลกเวลานี้หรือว่าที่ผ่านมาเองก็พยายามที่จะให้ความสำคัญนะครับบางประเทศที่เจอปัญหาที่ค่อนข้างหนักเนี่ยบางคนบางประเทศนั้นถึงขั้นที่ฉีดยาแรงเลยนะครับบัญญัติเอาไว้อย่างละเอียดมากๆเลยอยู่ในกฎหมายอาญามีโทษที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับประเทศแรกก็คือออสเตรเลียนะครับคุณผู้ชมประเทศนี้นะครับ ใช้กฎหมายคุ้มครองการเลือกปฏิบัติในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับระบุเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าการคุกคามทางเพศนั้นคือการกระทำอันไม่พึงปรารถนาทางเพศการร้องขอที่ไม่พึงปรารถนาเพื่อความต้องการทางเพศต่อผู้ถูกคุกคาม หรือการกระทำอันที่ไม่พึงปรารถนาอันเกี่ยวกับเรื่องทางเพศที่เกี่ยวข้องกับผู้ถูกคุกคาม ซึ่งในสถานการณ์นั้นๆ บุคคลทั่วไปอาจคาดหมายได้ว่าเป็นการคุกคามผู้ถูกกระทำ ทำให้ผู้ถูกกระทำนั้นขายหน้าเสียเกียรติ หรือทำให้ผู้ถูกกระทำนั้นเกิดความหวาดกลัวนะครับ มากันที่ประเทศฝรั่งเศสบ้างนะครับ ประเทศนี้นะครับมีกฎหมายอาญาความผิดฐานคุกคามทางเพศนะครับ นิยามเอาไว้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันว่าการคุกคามทางเพศนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลักษณะการก่อเหตุรูปแบบเดิมซ้ำๆนะครับ ซึ่งการกระทำเพียงครั้งเดียวนั้น ก็ถือว่านำมาสู่การเป็นความผิดได้รับโทษ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้รับประโยชน์ทางให้ได้รับผลประโยชน์ทางเพศนะครับของตนหรือว่าบุคคลที่สามนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือประเทศเยอรมนีนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นกฎหมายการปฏิบัติโดยเท่าเทียมกันครับ ระบุว่าการกระทำอันไม่พึงปรารถนาซึ่งเกี่ยวกับเพศของบุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับ อันกระทำขึ้นเพื่อละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือกระทำให้ผู้ถูกกระทำนั้นรู้สึกถูกคุกคามไม่เป็นมิตรด้อยค่าเสื่อมเกียรติหรือถูกรังเกียจ อย่างเช่นการพูดการใช้ท่าทาง มีลักษณะสื่อเกี่ยวกับเพศ เฝ้าติดตาม โทรศัพท์หาอย่างต่อเนื่อง การอีเมล จดหมายหรือข้อความโทรศัพท์จำนวนมาก หรือว่าการดักรออยู่ในบริเวณที่อยู่อาศัย จะเห็นเลยนะครับว่ากฎหมายนั้นนิยามในเรื่องของการคุกคามทางเพศค่อนข้างสอดคล้องไปกับในยุคปัจจุบันนะครับซึ่ง
อืม
เรื่องนี้ก็น่าจะสร้างให้เกิดความปลอดภัยหรือรู้สึกอุ่นใจกับผู้หญิงในประเทศนั้นๆมากขึ้นนะครับ
ค่ะพอเห็นคุณรุ่งโรจน์หยิบยกกฎหมายในต่างประเทศมาเห็นลงรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะอย่างที่บอกไปครอบคลุมหลายๆการคุกคามที่มันอาจจะเกิดขึ้นในยุคนี้นะคะมีอย่างหนึ่งอย่างบ้านเราเนี่ยอย่างที่เห็นมีกฎหมายก็ถือว่าครอบคลุมนะคะแต่ว่าต้องมีหลักฐานนี่สิ
ครับ
กระบวนการของการดำเนินการต่างๆในระหว่างที่ไปแจ้งความรอการสืบสวนสอบสวนเอ๊ะผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยจะมีที่พึ่งให้ความช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหนนี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าสภาพจิตใจก็สำคัญเหมือนกันนะคะจริงๆแล้วดิฉันก็อยากแชร์เหมือนกัน
ครับ
ก็เคยถูกคุกคามในลักษณะที่อาจจะนิยามได้ไม่ชัดอย่างในทางสื่อโซเชียลออนไลน์คุณผู้ชมหลายคนที่อาจจะเคยมีประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันได้เนาะถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่พูดคุยกันได้ค่ะอย่างเช่นเอาผ้าไปแล้วก็เอาไปเหมือนกับขายต่อ
ครับ ครับ
นะคะหรือว่า inbox มาส่งข้อความมาคุกคามทางวาจาหรือแม้แต่การส่งจดหมายมาทางออฟฟิศของเราด้วยนะคะเพื่อที่จะเหมือนคุกคามทางเพศเนี่ยก็เห็นภาพชัดเหมือนกันแต่พอมันเป็นแบบเนี้ยพอกฎหมายมันไม่ได้นิยามครอบคลุมกว้างขนาดนี้และต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าใครเป็นคนทำลงมือคุกคามไปแล้วยังไงบ้างมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างห่างไกลกับคำว่าการเข้าถึงกระบวนการการช่วยเหลือทางกฎหมายแบบนี้พอสมควรค่ะ
ครับผมหลายคนก็เจอกรณีในโลกไซเบอร์ค่อนข้างมากขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งการติดตามนะครับเนี่ยครับเป็นความละเอียดอ่อนที่ ต้องเข้าใจนะครับว่าแม้จะไม่ได้ถูกแตะเนื้อต้องตัวเองเรื่องเหล่านี้ก็ถือว่าสร้างความอึดอัดให้กับผู้หญิงหรือว่าผู้ที่ถูกคุกคามได้เหมือนกันนะครับซึ่งในเรื่องนี้เองเวทีเสวนาของกลุ่มของคนที่ทำงานเรื่องความเท่าเทียมทางเพศหรือว่าในกรณีของเรื่องของผู้หญิงก็เองนั่นนั่นเองนะครับก็มีความพยายามนะครับที่จะเสนอเรื่องนี้ไปถึงรัฐบาลด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับคุณผู้ชมที่ก่อนหน้านี้เองก็มีข้อบังคับออกมาอย่างที่กล่าวมาหรือแม้กระทั่งในกรณีของพรรคก้าวไกลเองก็ตามเนี่ยหลายคนบอกว่าอาจจะอาศัยจุดนี้นะครับในการแสดงเจตนารมณ์นั้นว่าตัวเองจะพยายามที่จะเสนอกฎหมายเข้าไปในสภานะครับไปโหวตกันเพื่อที่จะปฏิรูปกฎหมายให้เรื่องของการคุกคามทางเพศนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมได้เด็ดขาดแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรเงียบอีกต่อไปครับ คนแรกก็คือคุณวราพรแช่มสนิทนะครับที่ปรึกษาแผนงานสุขภาวะผู้หญิงและความเป็นธรรมทางเพศสมาคมเพศวิถีศึกษานะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้เช่นกันครับโดยมองว่าพรรคการเมืองก็ควรมีข้อตกลงร่วมกันว่าหากผลการพิจารณากรณีการคุกคามทางเพศเป็นที่สิ้นสุดโดยมีทั้งมติของกรรมการวินัยและผ่านมติกรรมการบริหารแล้วสสก็ต้องออกเสียงผูกพันตามมติดังกล่าวเท่านั้นโดยเฉพาะกรณีคุกคามทางเพศและกรณีการคอร์รัปชันนะครับเพราะอย่างกรณีของคุณชัยชัยยาภวันนะครับสุดท้ายผลโหวตของที่ประชุมสสเองและกรรมการบริหารพรรคกลับไม่เป็นไปตามมติของคณะกรรมการบริหารที่ให้ลงโทษขับออกจากพรรคนะครับ ขณะที่เรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนชัดเจนเลยนะครับว่าปัญหาการคุกคามทางเพศนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับจึงควรกำหนดแนวปฏิบัติเฉพาะเรื่องเมื่อเกิดปัญหาการคุกคามล่วงละเมิดทางเพศที่เกี่ยวเนื่องกับการทำงานจะต้องมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนนั่นเองครับ
อย่างที่เราบอกว่า เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในทุกแวดวงแล้วก็กับพรรคการเมืองเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นกับพรรคการเมืองอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดเนี่ยในอนาคตกับพรรคการเมืองอื่นก็มีอีกสิ่งที่พรรคการเมืองควรจะทำนะคะไม่ใช่เรื่องของการที่จะพยายามปกปิดเรื่องแบบนี้นะคะ แต่ว่าควรจะต้องมีกระบวนการในการแก้ปัญหาถ้าเมื่อเกิดเรื่องร้องเรียนขึ้นนะคะพรรคการเมืองควรจะมี แนวปฏิบัติมีขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจนนะคะว่าเมื่อเกิดเรื่องร้องเรียนการคุกคามหรือล่วงละเมิดทางเพศในองค์กรเราเนี่ยเราจะปฏิบัติอย่างไรนะคะซึ่งมันก็มีข้อพิจารณาหลายๆข้อเช่นเรื่องว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้พิจารณานะคะต้องมีความเป็นกลางต้องมีคำนึงถึงความละเอียดอ่อนต่อผู้เสียหายนะคะ ต้องมีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนมีขั้นตอนที่ระบุชัดเจนว่าจะทำอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการแจ้งผลให้กับคู่กรณีได้รับทราบเป็นต้นรวมถึงกระบวนการในการคุ้มครองผู้เสียหายซึ่งนะคะเมื่อเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเนี่ยถ้าพรรคการเมืองหรือว่าองค์กรใดๆเนี่ยมีกระบวนการตอบสนองที่มันมีประสิทธิภาพเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยลดผลกระทบเรื่องของความรู้สึกไม่ไว้วางใจต่อองค์กรหรือต่อพรรคได้นะคะ
สอดคล้องกับผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะครับที่บอกว่าปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ กรรมการกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพมนั้นเคยออกคู่มือมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดหรือว่าคุกคามทางเพศในที่ทำงานเอาไว้นะครับซึ่งครอบคลุมนิยามการคุกคามทางเพศในรูปแบบต่างๆกลไกการร้องทุกข์ที่เข้าใจเรื่องความสัมพันธ์เชิงอำนาจภายในองค์กรและที่สำคัญคือการเยียวยาผู้เสียหายอย่างเต็มที่ส่งเสริมให้คนในองค์กรไม่ยอมรับการคุกคามทางเพศทุกรูปแบบแต่เนื่องจากเป็นเพียงแนวปฏิบัติจึงเสนอให้กระทรวงพมหรือว่าพรรคการเมืองนั้นร่วมกันปฏิรูปกฎหมายเพื่อบังคับใช้ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ
จริงๆกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยได้ทำเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วเขาก็บอกอยู่ว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเขาส่งหนังสือไปเพื่ออย่างเงี้ยล่าสุดเขาก็ส่งหนังสือไปที่ พรรคก้าวไกลเพื่อให้รายงานว่าตอนนี้คุณมีกลไกหรือบ้างอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันคงไม่พอ มันก็คงจะต้องยอมรับแล้วว่ามันเป็นปัญหาจุดอ่อนนั้นเนี่ย นอกจากกระทรวงแล้วผมคิดว่านักนักการเมืองเองเนี่ยที่เสนอกฎหมายได้อยู่แล้วเนี่ยก็อยากเชียร์ให้พรรคก้าวไกลตัวเองเนี่ย ตอนนี้อยู่ในภาวะแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะมีความวิกฤตจากศรัทธาตรงนี้ ก็เสนอเรื่องนี้ไปเลยว่าเออเราเราก็จะมีการ ปรับตัวเองโดยการมีแนวการปฏิบัติที่มันชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมฮะเช่นเอาแนวปฏิบัติที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมไปปรับใช้นะเชิญผู้เชี่ยวชาญมานะตั้งแต่วางแผนเรื่องงานฝึกอบรมเรื่องมีศูนย์ต่างๆจนถึงเรื่องการจัดการกับคนที่กระทำให้มันชัดเจนและสุดท้ายคุณก็บอกเนี่ยเฮ้ยหลังจากนี้คุณจะเสนอกฎหมายที่มันยังมีจุดอ่อนอยู่อะไรเงี้ยเรื่องนี้มันก็จะได้คุ้มครองคนที่ถูกคุกคามเพศไม่ว่าเพศหญิงหรือเพศสภาพไหนเขาจะได้รับการคุ้มครองที่มันดีขึ้นผมมองงั้น
คุณจเด็ดยังย้ำด้วยนะครับว่าถ้าหากกฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยยังคุ้มครองไปถึงทั้งตัวของผู้ที่ร้องเรียนเองหรือแม้กระทั่งตัวของผู้ที่ถูกร้องเรียนแล้วก็ผู้ที่ร้องเรียนด้วยนะครับว่ากระบวนการสอบสวนนั้นจำเป็นที่จะต้องมีความละเอียดอ่อนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในกรณีของถ้าเกิดว่าได้รับการร้องเรียนเนี่ยก็จะยังไม่ถูกถือว่ามีความผิดนะครับจนกว่าที่จะมีการพิสูจน์แล้วก็มีหลักฐานออกมาชัดเจนยืนยันนะครับ
ค่ะพอพูดแบบนี้เนี่ยก็น่าจะนึกถึงกรณีหนึ่งทันทีเลยนะคะคือคุณจอห์นนี่เดปนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถูกสังคมตัดสินให้ถูกแบนออกจากวงการภาพยนตร์ไปเลยแต่พอสุดท้ายแล้วค่ะก็เปิดเผยหลักฐานออกมาแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าถูกอดีตภรรยาเนี่ยกลั่นแกล้งก็ถือว่าต้องสอบสวนทำความเข้าใจกันใหม่การมีกฎหมายที่ครอบคลุมชัดเจนแบบนี้ก็จะช่วยทำให้สร้างความเป็นธรรมให้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นผู้เสียหายหรือไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ตามนะคะคุณรุ่งโรจน์
ใช่ครับถ้าย้อนกลับมานะครับหลายคนก็อาจจะมองในกรณีของบ้านเราเองก็จะมีในลักษณะของการโทษเหยื่อก่อนอย่างในกรณีที่เกิดขึ้นไปนะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะไปแบล็กเมย์ตัวของบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือเปล่าบุคคลที่มี เอ่อเป็นผู้นำทางความคิดหรือเปล่านะครับซึ่งสิ่งนี้แหละครับผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องของเพศสภาพแล้วก็เพศวิถีเองก็จะบอกนะครับว่านี่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สังคมไทยนั้นอาจจะไม่ได้เข้าใจหรือว่าละเลยคำว่า consent นั่นเองนะครับอาจจะ ย้ำกับคุณผู้ชมสั้นๆแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยนะครับว่าในลักษณะของถ้าจะมีความสัมพันธ์กันกับคู่ของเราเนี่ยจะต้องมีหลักในการสื่อสารอย่างไรนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็เรียกว่าหลักการสื่อสารสามแบบนะครับซึ่งต่างประเทศเนี่ยกำลังพยายามรณรงค์อยู่นะครับอย่างแรกก็คือ ask นะครับก็คือการถามก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งนะครับว่าคู่สัมพันธ์ของเรานั้นเอ๊ะมีความยินยอมหรือไม่อยู่ในภาวะที่มีสติหรือไม่เพื่อเช็คกันก่อนตามมาด้วย listen นะครับหรือว่าการฟังว่าคู่ของเรานั้นมีความรู้สึกอย่างไรอยู่ในภาวะที่ปฏิเสธแบบตั้งตัวหรือไม่หรืออยู่ในภาวะช็อกหรือไม่ซึ่งอาจจะเกิดจากภาวะการถูกคุกคามโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับและสุดท้ายก็คือการ respect นะครับนั่นก็คือการเคารพการตัดสินใจของคู่สัมพันธ์ของเรานั่นเองนะครับคุณบุษรินครับ
ค่ะการคุกคามทางเพศถือว่าเป็นประเด็นใหญ่จริงๆนะคะไม่ว่าสตอกเกอร์เขาจะมีมุ่งหมายอย่างไรก็ตามล่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือผลกระทบทางจิตใจนะคะของผู้ที่ถูกคุกคามหรือผู้ที่ถูกกระทำทางเพศซึ่งเรื่องนี้มันใหญ่จริงๆจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายที่ครอบคลุมและการลงโทษที่ชัดเจนนะคะ